การวัดสายตาที่ได้มาตรฐานทำให้เราทราบค่าสายตาที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งท็อปเจริญวัดสายตาด้วยโปรแกรม AxQ20 เป็นการวัดสายตาอย่างละเอียด เรามารู้จักการวัดสายตาด้วยโปรแกรม AxQ20 และ 5Check กันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เช็คข้อมูลลูกค้า ขั้นตอนที่ 2 เช็คค่าสายตา ตรวจกล้ามเนื้อตา พร้อมวัดค่าสายตาด้วยเครื่อง Auto Refractometer และเครื่อง Phoropter ขั้นตอนที่ 3 เช็คความถูกต้อง ทดสอบองศาและค่าเอียงด้วย JCC และทดสอบค่าสายตาด้วย Red Green Chart ขั้นตอนที่ 4 เช็คความสบายตาโดยใช้เลนส์ทดสอบ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานจริง ขั้นตอนที่ 5 เช็คความเหมาะสม แนะนำเลนส์กับลูกค้าเพื่อแก้ปัญหากับลูกค้าได้ตรงจุด ทำให้ลูกค้ามั่นใจในการให้บริการของท็อปเจริญค่ะ ท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจ